ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ครับผมหนุ่มคงกระพันธ์นะครับปัญหาโลกร้อนนะครับก็น่าจะเกิดจาก สิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นนะครับหลายๆกิจกรรมรวมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ รถใช้ถนนนะครับใช้น้ำมันมากหรือว่าการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ทำให้อุณหภูมิโดยรวมของโลกเนี่ยสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ทุกคนช่วยๆกันนะครับ
สวัสดีครับผมเลพัชรพลโคชน่วมมาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลกเช่นเคยครับยังเป็นช่วงที่ให้สาระและความรู้นะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะมาพบกับพี่ท่านหนึ่งนะครับที่สามารถเก็บดอกไม้สด อยู่ได้นานเป็นปีไม่เสียและที่สำคัญ ทำให้เกิดรายได้ ไปชมกันเลยครับว่า เขาทำกันยังไงตามผมมาเลยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือพี่อนาดารัตนสถาพรหรือพี่แมวนะครับพี่แมวครับมีความคิดเรื่องไงครับที่นำเอาดอกไม้ที่แบบไม่ได้ใช้กลัวจะเหี่ยวเฉาออกมาเป็นรูปร่างแล้วก็สามารถเก็บได้นานขนาดนี้
ค่ะ ค่ะก็ จากเริ่มจุดเลยนะคะ
ครับ
ก็คือในเรื่องเตาไมโครเวฟก่อน
ครับ
นะคะ ไมโครเวฟเนี่ยเขาสามารถทำอาหาร
ครับ
นะคะแล้วก็อบดอกไม้ได้ด้วยเราก็เลยลองทดลองทำดู
ครับ
ค่ะ
ก็เกิดแนวคิดตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
พอทราบไหมครับว่าสิ่งที่พี่แมวทำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนด้วย
ค่ะก็แทนที่ดอกไม้เนี่ยจะเหี่ยวเฉาแล้วก็หมดสภาพไปเราก็สามารถทำให้มันมีอายุยืนยาวได้นานๆหลายปีค่ะ
ครับผม มีวิธีหรือขั้นตอนให้ผมและท่านผู้ชมทางบ้านดูเป็นตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ
นะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตามพี่แมวไปดูวิธีการตอนในการทำกันเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่แมวมากเลยนะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้านพี่แมวครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากงานดอกไม้สดอบแห้งตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะเชิญได้ที่
ครับ
JJ Mall นะคะชั้น G ค่ะห้อง 225A ค่ะ
นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเผื่อจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับทุกคนครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
พร้อมค่ะ
ผมนับ1 2 3 1 2 3พลังพิทักษ์โลก
เย้
มาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันนะครับ